เข้าไปค่ะ ดัน หกเจ็ดแปด
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบ
และพสกนิกร ชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกัน
และผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทุกท่าน กับผม นายสิทธิศักดิ์น้อย
การท่องเที่ยวและกีฬา กรมพละศึกษาและ รักษาสิ่งแวดล้อมทำความดี เป็นพระราชกุศลด้วยการรักษาสุขภาพ ออก
ต่อไปนี้จะ
แต่เขาก็เอามาแลกได้ใช่ไหมต้องมาแลกที่ใครอ่ะ
อายุเท่าไหร่ยังอ้าวถ่ายภาพคนก่อนกันเลย
อ่าวิ่งผ่านกล้องไปเลยค่ะ อืม
สวยไหม
สวยงาม
ต้องให้นายกร่วมมือด้วย
รถล้างมือ
นายกคนปลูกไว้ครับ
ไก่ตัวนี้ห้ามตายนะไก่
พร้อมแล้วค่ะนายปลูกได้เลยค่ะ
การท่านอาจารย์
กำลัง